มลูกช่องเดิมก็ได้เนี่ยข้างเสาอะลูกเนี่ยข้างเสาที่มีรถจอดอยู่คันเนี้ยชิดซ้ายลูกเนี่ยข้างเสาข้างรถคันสีดำเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งให้ถึงช่องลูกเอาหน้ารถให้ถึงช่องก่อนเนี่ยเราเลือกเนี่ยเราจะเลือกข้างคันดำให้หัวรถถึงช่องหัวรถถึงยังลูกเหมือนถังทางอ่ะเลี้ยวลูกเลี้ยวเออเหมือนหัวรถถึงทางแล้วก็เลี้ยวเข้าไปอย่าเพิ่งหมุนสุดๆนะลูกนะ
ค่ะ
รอดูด้วยรอดูว่าเนี่ยแล้วก็เราก็มองช่องช่องที่เราจะเข้ามองไปข้างหน้ามองช่องมองไกลๆเอาจอดทำไรลูกรถมาให้มองลูกเบรกชะลอคืนมาอะไรลูกไปจอดคิดอีกมันได้ด้วยเหรอลูกเอามองที่ช่องข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องข้างหน้าเนี่ยเราคืนหยุดรถคืนไม่ทันก็หยุดค่ะรถมันตรงแล้วหยุดรถแล้วคืนให้ตรงแล้วก็วิ่งเข้าไปลูกเออชิดซ้ายเบรกชะลอเนี่ยเลี้ยวเข้าช่องนี้ชิดซ้ายเปิดสัญญาณไฟขวาเออมีรถมาข้างหลังไปเลี้ยวไอ้รถคันนั้นย้อนสอนถ้าจะออกก็ดูซ้ายดูก่อนนะเนี่ยรถคันนี้ย้อนสอนดู
ย้อนสอน
เนี่ยกระบะเนี่ยโน่นไปโน่นแล้วนั่นย้อนสอนเข้ามานั่น
อืม
น่าเกลียด
งงไปหมด
คนมันทำได้ทุกอย่างลูกแต่หนูอย่าไปคิดว่าเอ้ยเขาไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่ะมองทางซ้ายขวาบ้างไหมเออเนี่ยมองท้ายอ่ะเลี้ยวออกลูกพอท้ายเริ่มพ้นรถคันข้างๆก็เลี้ยวออกอ่ะก็ดูรถไว้แล้วมาหันมามองขวาบ้างว่ามีใครมาหรือเปล่าเนี่ยทางขวาทางซ้ายหน้าหลังซ้ายขวาหน้าหลังกระจกสามบานดูเออกระจกสามบานนี่ไว้ใช้ตอนถอยนะคะซ้ายขวาหน้าหลังอันนี้ก็หันของจริงได้ซ้ายขวาหันมามองข้างหน้าว่าเออมีใครมาไหมข้างๆอ่ะจอดถอยออกก็ไม่ได้ยากใช่ไหมเปลี่ยนเกียร์ก่อนไหมลูกเดี๋ยวรถหนูจะถอยไปครูสอนว่าให้หนูเปลี่ยนเกียร์ก่อนแล้วคืนพวงมาลัยทีหลังลูกเนี่ยเห็นไหมส่วนใหญ่จะคืนแล้วก็ปล่อยเบรกเสร็จแล้วหนูก็จะถอยไปชนรถคันข้างหลังลูกพอถอยเสร็จเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์เสร็จคืนพวงมาลัยแล้วออกไปลูก
อืม ไม่ยาก อืม ปวดตา
อืมเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวสว่างไง
อืม เรา มัน
รถก็ไม่ค่อยฟิล์มไม่ดี
ฟิล์มมัน อืม
แต่หนูก็รู้แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือมันไม่ได้ยากลูกให้เราขับรถเป็นอ่ะขับรถเป็นเราทำได้ทุกอย่าง
อืม ใช่ค่ะ ต้องต้องฝึกเป็นความชำนาญไป
เออเรียนกับครูก็ใช่ว่าจะโอ้โหเรียนแล้วไปเลยเก่งเลยก็ไม่ใช่หรอกให้รู้ให้รู้แนวให้รู้พื้นฐาน
ค่ะ รู้ที่
เออพื้น
ที่อะไรที่ถูกต้อง
เออพื้นฐานการจอดเก็บรายละเอียดที่มันสำคัญสำคัญว่าทำยังไงมันถึงจะปลอดภัยทำยังไงมันถึงจะดีก็แค่นั้นอืม
อืม ถ้าอย่างงี้ต้องเปิดไฟเลี้ยว
ช้าๆลูก
เพราะ บังคับเลี้ยวอยู่แล้ว
อ่ะเบรกชะลอใช่อันนี้บังคับเลี้ยวจะเปิดไม่เปิดก็ได้ ระวังเบียดฟุตบาทเออ
ใส่ มีมอไซค์มาด้วย
จ้ะค่อยๆเลี้ยวลูกค่อยๆเลี้ยว เดี๋ยวจะเบียดรถคันนี้นี่
อืม เราต้องเลี้ยวออกเหนือกลวยไปใช่ไหมคะ
เอาเลี้ยวชิดซ้ายก็ได้ลูก ก็ถ้าเราจะเราต้องเลี้ยวชิดซ้ายก่อนนะ
ค่ะ
เออแล้วค่อยไปเบี่ยงออกก็ได้
เข้าในเข้าไปในกลวยเหรอคะ
เออในกลวยก็ได้
มันมันเหมือนมันมีรถไอ้นั่นนะ
ก็เดี๋ยวค่อยเบี่ยงออกไง ก็นี่ไงช่องข้างหน้าเนี่ยหนูก็เลี้ยวชิดซ้ายก่อนดิโหเนี่ยจะได้ปลอดภัยลูกชิดซ้ายแล้วเดี๋ยวหนูก็เบี่ยงออกขวาไงลูกนี่ไงแล้วเดี๋ยวใช้กระจกข้างพอคืน
ค่ะ ค่ะ
คืนแล้วเบี่ยงออกขวาช่องนี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เปิดสัญญาณไฟ เออว่างค่อยออกลูก
หลังคันดำอะค่ะ
เออเอาไม่รู้อ่ะผมมองไม่เห็นไปเบี่ยงออก ระวังระวังเออออกไปชิดซ้ายลูกชิดซ้ายระวัง จ้า ดีมากไป
ค่ะ
พวงมาลัยดีๆถือพวงมาลัยดี ไปไป
แล้วเดี๋ยวจะเข้าตรง ที โอ เอ
ปิดสัญญาณไฟไหมลูกเออสัญญาณไฟใช้แล้วต้องปิด ไป
จะเข้าตรงที่รถออก
เข้าเลนซ้ายลูกมองซ้ายด้วยนะเผื่อมีมอไซค์มานี่มองซ้ายก่อนทุกครั้งลูกเหลือบมองสักนิดนึงเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
ไม่รู้หรอกมอไซค์มาตั้งแต่เมื่อไหร่มอไซค์ยิ่งชอบล้ออยู่
ใช่
ล้อข้างๆรถเราอะล้อซ้ายล้อขวามันล้อได้หมดอะลูก เบรกชะลออย่าเพิ่งเบียดซ้ายนะคะเวลาเลี้ยวมันจะเบียดลูกขับตรงตรงกลางเลน จ้ามันไม่มีไหลทางลูกถ้ารถถนนที่มันไม่มีไหลทางอะ หนูอย่าไปชิดซ้ายมากมันจะปีนเกาะลูกเอาเบรกชะลอจ้าเลี้ยวลูก เบาๆนะเบาๆลูก เออเอาคืนไปเลี้ยวดีๆเออเก่งมาก ไปลูก อืม โอ้ยขับแถวนี้ได้มันก็ไปกรุงเทพได้ไหมลูกมันถนนเหมือนกัน <laughs> สมัยก่อนครูหัดขับในคลองในคลองในในในนู่นเลยอ่ะแล้วอยู่ๆครูก็ไปบางกะปิไปมีนบุรีครูก็ไปได้เฉย
สุดยอด
เอออาศัยแบบไม่รู้อะครูว่าครูขับเป็นไงมันไปตรงไหนก็ได้เราไม่เคยไปแล้วก็ไปตามเขาครูคิดแค่นั้นเอง แค่แค่ขับให้ตรงเลนทางของเราครูคิดแค่นี้ทางของเราเขาเบรกเราก็เบรก
อืม
ไม่รู้ว่ะ แต่ครูก็ไม่เคยมีใครสอนว่ามันต้องทำอะไรครูก็ค่อยๆไปของครูแบบค่อยๆไปทีละ step ทีละขั้นตอน หัดอันนี้ก่อนแล้วค่อยหัดอันนั้นอย่างเงี้ยเริ่มจากง่ายๆไปหายากๆอืม มาองค์พระอีกแล้วนะคะ
อ่า
อ่ะระวังลูกเดี๋ยวชิดซ้ายมาระวังขวาขวามีรถไหมลูก
ไม่มี
มีไหมคะมีไหมไม่มีอ่ะไม่มีเลี้ยวชิดซ้ายมาลูกชิดซ้ายนะคะชิดซ้ายลูก
ไม่มี
จ้าชิดซ้ายโอเคไปลูกคืนคืนแล้วค่อยเหยียบคันเร่งลูกไปแต่คันเร่งเบาๆไป จ้ะไปลูกเขาคิดถึงครูเขาจบไปตั้งเดือนสองเดือนเขาก็โทรมาหาครูเอ้ย ไลน์มาหา ไลน์มาบอกว่าเขาขึ้นภูได้แล้วนะครูอะไรเงี้ย
อืม
เออคิดถึงครูอ่ะครูดีใจมากเลยอ่ะระวังลูกระวังรถทางซ้าย นี่ว่าทางซ้ายนะคะว่าซ้ายมีรถมาไหม ทางขวาซ้ายขวา ระวังขยับไปนิดนึงลูก โอเคพอพอลูกพอ จ้ะแล้วดูทางขวาเนี่ยใกล้แล้วล่ะใกล้จะว่างแล้วดูซ้าย อ่ะซ้ายว่างลูก ระวังระวังซ้ายว่างอ่ะไปอ่ะเลี้ยวดีๆลูกเลี้ยวดีๆใจเย็นๆไป จริงๆอ่ะถ้าเกิด รถที่อยู่ในเมืองนะลูกเขาจะค่อยๆไปกันเราแค่ค่อยๆไปรับรองไม่ชนแต่ว่าอย่าอย่าขับแบบพุ่งๆอะค่ะไหลๆพุ่งๆเงี้ยมันจะเบรกกันไม่ทัน
ค่ะ
รถชวนชุลมุนนะค่อยๆค่อยๆไปเขาก็จะเบรกทันไงเขารู้แล้วเราเลี้ยว เขาก็จะค่อยๆเบรกค่อยๆหลบกัน
อย่างนี้ต้องดูทางฝั่งขวาด้วย
จ้ะ อันนี้เขาปล่อยฝั่งนี้ไงเราไม่ต้องดูขวาไงเขาปล่อยฝั่งนี้เราก็เลี้ยวได้เลย
อ๋อ
เออเลี้ยวมาเราระวังรถยูเทิร์นแค่นั้นเองถ้าไม่มีใครยูเทิร์นก็เลี้ยวได้เลยลูกไป ขึ้นมือไปไวมือไปคันเร่งลูกชิดซ้ายลูก จ้าไปตรงเลนกลางลูกตรงไป โอ้เก่งมากนี่หนูต้องดูเขาปล่อยรถทางไหนมามันปล่อยมาทางเดียวลูกคือถ้าปล่อยทางนี้
ค่ะ
ไม่มีใครยูเทิร์นนี่เราเลี้ยวซ้ายได้เลย
ค่ะ
ยกเว้นเขาไม่ได้ปล่อยทางนี้เขาปล่อยทางขวาเราก็ต้องดูทางขวาถ้าเกิดเขาปล่อยทางขวามาห้ามออก
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ ไปลูกไป ไปตามชิดขวาชิดขวาลูก มองไกลมองไกลจะได้เห็นทางนะคะชิดขวามองทาง มองไกลมองไกลมองหน้า ขึ้น อ้าวไปดึงไว้สิลูกรถตรงแล้วแม่นางไป หนูอย่าเล็งข้างๆนั้นเวลาหนูเลี้ยวหนูชอบเล็งข้างๆอ่ะ
ค่ะ
หนูชอบเล็งแต่แนวข้างมันจะเข้าข้างนะลูกหันกลับมามองข้างหน้ามั่งลูกจะได้มือจะได้คืนกลับมา smooth อืมอ่ะไป เปลี่ยนเลนห้ามถอนคันเร่ง
ค่ะ
เพราะถ้าเราถอนคันเร่งรถคันหลังอ่ะ จะชนเรา ตรงไปเรื่อยๆลูก ถ้ามีรถเนี่ยเราก็ขับขับมันต้องแบบว่ามองนิดนึงแต่ไม่ใช่ไม่มองเลยเพราะเราวิ่งขวาเราต้องสังเกตไงว่าเออเราวิ่งขวาเนี่ยซ้ายว่างไหมอย่างเงี้ยพอเราหันมองกระจกข้างเราก็จะเห็นแล้วรถข้างหลังอ่ะมีรถใครตามมารถโรงพยาบาลตามมาไหมรถร่วมไหม นี่น้องกลัวกับการขึ้นสะพานนี้มากเลยนะคะทีแรกเมื่อวานนี้พามาครั้งหนึ่งน้องบอกครูคะขึ้นสะพาน ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ขึ้นสะพานเนี่ยน้องเขากลัว จริงๆก็ไม่มีอะไรใช่ไหมลูก
ไม่มี
ไม่มี
คิดไปเอง
คิดไปเอง ครูคะแล้วตอนลงจะทำไงคะเบรกไหมคะ เมื่อวานนี้ลงก็ลงสิลูกก็ดูเช็คความเร็วถ้าความเร็วเกินก็เบรกก็ก็ชะลอ ก็ลดความเร็วลง แต่ถ้ามันไม่เร็วก็ไปเรื่อยๆเหมือนทางปกติเนี่ยแหละค่ะสะพาน มันก็ขึ้นอยู่กับสะพานสูงแค่ไหน ชันไหมมันก็ไม่ได้ชันมันแค่สูง น้องขับเส้นนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ เส้นกำแพงแสนเนี่ย ครูพาออกถนนใหญ่ได้ตั้งแต่วันแรก แต่วันแรกน่ะไม่ไม่โอเคเท่าไหร่มันก็เรื่องปกติค่ะ
แต่สิบล้อ
เออสิบล้อสิบล้อแบบโหดมาก
น่ากลัวมากตัดหน้าตัดหน้ามาข้าง
สิบล้อน่ากลัว เอออ่ะเข้าโค้งดีๆลูกโค้งอันนี้อันตราย อย่าเบรกอย่าเบรกถ้าเบรกเราต้องเบรกก่อนโค้งดึง เข้าโค้งแบบนี้อันตรายนะคะ ห้ามเบรกค่ะ นี่เท้าวางเบรกได้ไหมได้ แต่ห้ามกดเบรกลงไปต้องดึงให้ตรงไป โค้งแบบนี้อันตรายไป ความเร็วต้องคงที่คันเร่ง
โอเค
อ่ะเบรก อย่าเบรกห่างคันล่า ห่าง เอารถตรงๆรถตรงๆ เออน้องก็เริ่มเบรกไปแล้วแต่วันแรกนะเบรกเบรกไม่อยู่นะ <laughs> เบรกแบบงงจะเบรกหรือคันเร่งดีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นธรรมดาค่ะตื่นเต้นเพราะว่าถ้าน้องออกแบบวันแรกออกแล้วเก่งเลยเนี่ยก็คงไม่ต้องจ้างครูมาหรอกคงออกเองได้แล้วแหละใช่ไหมลูก
<chuckles> <chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นธรรมดาค่ะวันแรกก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรครูสอนไปเรื่อยเนี่ยจนวันนี้เห็นไหมคะเก่งแล้วนะวันนี้ แต่ต้องมีสติดีๆ ไม่ประมาท ขับรถทุกครั้งต้องมีสติ มันต้องดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเวลาเรียนกับครูเพ็ญเนี่ยไม่ใช่แบบว่าไม่ได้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 ทุกวันเลย ไม่มีสติเลย แล้วจะรอครูช่วยอย่างเดียวครูก็ช่วยไม่ได้นะ ครูแค่คนสอนเราเป็นคนขับ สติกเกอร์ติดรอบคันว่าสอนขับรถมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ คนขับนะคะมีสติดีที่สุดค่ะ ครูสอนครูตั้งใจสอนทุกคนเหมือนกันไปลูกทิ้งหน้าห่างเกินไปเร็วแซงสิบล้อไปเร็ว จ้า ไปลูกไปยาวๆยาวๆเราตามท้ายสิบล้อนานๆก็ไม่ดีหรอกลูก อืมคือจะแซงก็แซงหรือไม่แซงก็ทิ้งห่างไปเลย ลดความเร็วลงนิดนึงจากข้างหน้าเป็นไฟเขียวไฟแดงเดี๋ยวเผื่อไฟมันแดงลูก ไปไปต่อไปต่อแค่ลดความเร็วหมายถึงแค่ถอนคันเร่งนิดนึงแล้วก็แตะใหม่ให้มันคงที่ ระวังนะลูกนะ ถ้าขับถนนหลายๆเลนแบบนี้นะคะเลนกลางนะคะปลอดภัยสุดเลนซ้ายก็รถเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวจอด ออกเดี๋ยวเลี้ยวเข้าเดี๋ยวเลี้ยวออกเยอะนะคะเลนกลางจะปลอดภัยสุดห้ามวิ่งเลนขวานะคะเลนขวาต้องวิ่งไวเดี๋ยวเก่งแล้วค่ะเก่งแล้ววิ่งขวาได้นะ แต่ปลอดภัยสุดคือเลนกลางค่ะถ้าถนนมีหลายเลนแบบนี้เนี่ยมีสามเลนแบบเนี้ยฝั่งละสามเลนเนี่ย ไปลูกตามไปนะจ๊ะตามไปเลย เบรกชะลอ เคสนี้นะคะน้องพลอยค่ะน้องพลอยจังหวัดนครปฐมนะคะ อยู่ในเมืองเส้นบางบางอะไรนะ กำแพงแสน สอนสามวันนะคะเรียนสิบ สิบห้าชั่วโมงวันละห้าชั่วโมงสามวัน น้องเนี่ยจ้างครูเป็นเคสพิเศษนะคะ ครูไม่ได้แบบตอนนี้ไม่ได้ออกไม่ได้อยู่ในรอบออกมานอกรอบ น้องออกมาจ้างครูพิเศษไปอีกนิดนึงลูกห่างไปจ้า อ่ะพอดีพอดีลูกไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไป อืม ถ้าเกิดว่าคนจะเรียนกับครูนะคะ เดือนหน้านะคะ เดือนหน้าปลายเดือนกรกฎาค่ะ ปลายเดือนกรกฎาครูจะรับนะคะ ครูจะรับสอนแถวเนี้ยค่ะ แถวกรุงเทพปทุมธานีนครปฐมราชบุรีนะคะ สมุทรสงครามได้หมดเลยนะคะ ช่วงปลายเดือน แต่ต้องไปติดตามครูในเฟซนะ ต้องสมัครนะคะ เพราะครูจะประกาศในเฟซ มันก็จะเต็มภายในอ่ะเตรียมไปลูก มันจะเต็มภายใน สามถึงห้า ชั่วโมงนะคะ คิวครูน่ะ ครูมาประมาณครูมาสอนประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ใครจองได้ก็ได้คิวไปนะคะ ติดตามในเฟซครู เฟซครูชื่อครูเพ็ญสอนขับรถยนต์มุกดาหารนะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดใคร add เฟซครูนะ แล้วครูยังไม่รับเข้ามาทักครูนะคะ เข้ามาทักมาคอมเมนต์หรือยังไงก็ได้ให้ครูรู้เป็นแฟนคลับครูครูถึงจะรับนะคะ คนมาขอเป็นเพื่อนเยอะมาก ครูปกติแล้วครูจะเช็คก่อนแล้วค่อยรับ แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาเช็คเลย สอนเยอะมาก ยุ่งมาก ยังไงถ้าเกิดว่าอยากให้ครูรับเป็นเพื่อนก็ เข้ามาทักครูสักหน่อยหนึ่งในคอมเมนต์ก็ได้ ครูจะได้กดกดรับนะคะ นี่อย่างน้องก๊อฟเนี่ยมีเออไม่น้องก๊อฟ <laughs> น้องพลอยมีพื้นฐานไหมน้องพลอยเนี่ย มีพื้นฐานแค่แค่เลี้ยวเลี้ยวไปได้ในซอยนะคะ แต่ออกถนนใหญ่เนี่ยไม่เคยเลยนี่คือครั้งแรก ที่ครูมาสอนนะคะ นี่คือครั้งแรกที่เขาออกถนนใหญ่ที่เขาขับรถได้ เขาเคยเรียนมาแล้วนะคะ เคยเรียนมาแล้วแล้วได้ใบขับขี่แล้ว แต่ขับรถไม่ได้ เพราะว่าจากที่เล่าให้ครูฟังเนี่ย ก่อนหน้านี้ครูครูคนเก่าที่สอนน้องมาเนี่ย สอนแบบผิดๆหมดทุกอย่างเลยทุกอย่างไม่มีอะไรที่ตรงกับครูเลย ที่ตรงกับครูสอนเนี่ยไม่มีเลย ที่ตรงกับครูเพ็ญสอน สอนตรงข้ามกันหมดเลย แล้วน้องซึ่งทำให้น้องขับรถไม่ได้ อย่างเช่นตัวอย่าง เนี่ยขับรถเดินหน้าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้มองกระจกสามบานตลอดเวลา น้อง น้อง น้องหลอนค่ะ น้องหลอนแล้วน้องก็กลัวขับรถไม่ได้เลย มันก็ไม่ตรงทางด้วยอะไรด้วย ไม่ถูกเลย อันนี้เป็นอย่างแรกเลยนะคะ ที่ผิดมาก เดินหน้าก็มองข้างหน้าค่ะ แล้วพอครูพอน้องพลอยเนี่ย ดูคลิปของครูน้องพลอยก็ขับรถได้ หัดเองจากคลิปของครู มีพื้นฐานเบื้องต้นมาอยู่หน่อยนึง แต่ดีนะคะ น้องเป็นคนมีทักษะมีทักษะดีมาก น้องพลอยอะทักษะดี ก็มีเก็บรายละเอียดค่ะ นิดๆหน่อยๆ เรื่องเรื่องความปลอดภัย ก็เป็นธรรมดาที่น้องจะยังไม่ค่อยรู้ยังไม่ค่อยได้ เป็นเพราะน้องก็เป็นมือใหม่ ถ้าครูไม่บอกก็ไม่รู้ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และนี่คือสาเหตุที่น้องจ้างครูมา เพราะน้องอยากรู้พวกนี้แหละว่าเฮ้ยครูมือใหม่จะขับไงให้มันปลอดภัย อยากให้ครูสอน ครูก็จะมาสอนเนี่ย เน้นเรื่องความปลอดภัยเรื่องความระมัดระวัง เราขับรถจะทำยังไง แล้วคนขับเร็วแค่ไหน ได้นะคะ น้องพลอยได้ ได้เยอะเลยแหละ ได้มาก เพราะออกถนนใหญ่ทุกวันเลยค่ะ สามวันที่ครูมาสอนออกถนนใหญ่ได้ทุกวันเลย ดูนะคะ รถเยอะมาก เส้นนี้ครูจะบอกว่า โอ้โห รถเขาขับกันโหดมากอะ ครู ครูยังเหวอนะ วันนั้นอะ สิบล้อขับโหดมาก ทั้งจี้ทั้งปาดอะไรก็ไม่รู้ น้องพลอยขับได้นี่เก่งแล้วนะคะ เก่งอะ ได้ แต่เรื่องแบบนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรปรับเอา เดี๋ยวประสบการณ์จะสอนเราเอง แต่ประสบการณ์ของเราเนี่ย มันจะต้องไม่มีแบบไม่มีอุบัติเหตุอยู่ในนั้น ต้องปลอดภัยทุกวันนะคะ
ค่ะ
จ้า ไปลูก จ้า ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆจอด คือจอดต่อท้ายรถคันข้างหน้า เนี่ย วันนี้ครูรู้สึกโอเคมากเลยนะ แต่เมื่อวานวันที่สองน่ะ ครูก็
งง
ครูพาน้องพลอยออกถนนใหญ่แบบเต็ม แบบ แบบว่าเต็ม เต็มหลักสูตรเลย <laughs> พาไปยูเทิร์น พาไปทุกอย่าง แต่ครูรู้สึกว่าน้องพลอยแบบ ยังไม่ ยังไม่โอเค เมื่อวานนี้ก็ยังไม่โอเค
ตื่นๆ อยู่
เออ ถึงที่เบรกควรเบรกไม่เบรก แล้วจะไปเบรกไอ้ที่มันไม่ควรเบรกอย่างเงี้ย คือยัง ยัง ยัง ยังไม่ได้อะ ยังแบบว่า เออ โอเค ยัง ยังตกใจ ยังอะไรอยู่ ยังคิดไม่ค่อยทัน แต่วันนี้โอเคแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยมีลิบๆ มีสิบล้อกำลังยูเทิร์น น้องพลอยเบรกโดยที่ครูยังไม่ได้บอก เนี่ย ดีมาก ดีมากๆเลยค่ะ เพราะเมื่อเช้าครูก็เตือนน้องพลอยไปว่า จากเมื่อวานที่สอนเนี่ย ครูว่าน้องพลอยอะขาดความระมัดระวังนะ มีแต่ความกลัว บางครั้งเรากลัวเราไปทำไอ้สิ่งที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่เราต้องทำอะ เราควรเบรกเราไม่เบรก ส่วนไอ้ที่เราไม่ควรเบรกเราก็ไปเบรก อย่างเงี้ย อันนั้นคือไม่ใช่ความระมัดระวัง เรา เราขาดความระมัดระวังเมื่อวานเนี้ย เรากลัว เราเอาแต่กลัว อาจจะตื่นเต้นตกใจมากไป คือเมื่อวานครูพาไปยูเทิร์นค่ะ สอนยูเทิร์นให้ มันก็ดูแบบยากๆหน่อย น้องอาจจะตื่น อ่ะเบรกชะลอลูก ดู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 เห็นไหม
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ย เออ ไปต่อลูก ดีมาก แล้ววันนี้นะคะ พออะไรที่มันแบบดูไม่ปลอดภัย น้องพลอยจะเบรกเองเลย แบบเอาเท้ามาวางเบรก แล้วก็เบรกตามความสมควรนั่นแหละค่ะ ที่ครูสอนไป แต่นี่ไง ได้วันสุดท้ายนี่ไง คือหลักสูตรนะคะ หลักสูตรของครูเนี่ย ถ้าอยากได้เยอะก็คือต้องสิบห้าชั่วโมงนะ สิบชั่วโมงมันแค่รู้ น้องพลอย ถ้าน้องพลอยเรียนสิบชั่วโมงน่ะ เมื่อวานก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วครูก็กลับแล้ว หลักสูตรนะคะของครู ถ้าจะ จะให้มันดีอ่ะ จะให้มัน work จะให้เราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสอน ต้องเรียนสิบห้าชั่วโมงนะคะ ถึงจะเข้าใจทุกอย่างที่ครูสอน บางทีรู้เนาะ พลอยเนาะ
ใช่
รู้แต่ทำไม่ได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืม เรายังทักษะยังไม่ได้ไง น้อยไป สิบชั่วโมงเนี่ยเขาเรียกว่าเรียนพื้นฐานนะคะ ถ้าสิบห้าชั่วโมงเนี่ยเออ ได้ฝึกความชำนาญขึ้นมานิดนึง มีครูดูอยู่ว่าเออโอเคหรือยังที่ทำไปอะไรอย่างเงี้ย พื้นฐานได้หรือยัง เนี่ยจะเข้าโค้งเข้าโค้งนะคะ โค้งแบบไหนแบบน้องพลอยได้ได้นะคะ เพราะว่าในบ้านในซอยบ้านน้องพลอยเนี่ยมีโค้งเยอะมาก เออ ฝึกดีมากเลยอ่ะ แบบมีโค้งมีอะไรเยอะมีแยกมีโค้งอะไรเงี้ย ให้ฝึกในซอยแคบน้องพลอยก็มาถูกทาง บังเอิญว่าที่บ้านมีด้วยแหละ มีพื้นที่ให้หัด พอออกถนนก็โอเค มีพื้นฐานแล้วมันก็ง่ายหน่อย นี่ก็มาฝึกเรื่องทักษะเรื่องความคิดการตัดสินใจแค่นั้นเอง เป็นธรรมดาค่ะ ครูพาออกมาครั้งแรกๆจะทำไม่ได้นี่เรื่องธรรมดามากเลย เพราะเป็นมือใหม่อะ ตัดสินใจไม่ได้อยู่แล้ว เราจะมีความกลัว เออ เบรกเอาให้อยู่ลูกไม่กลัวข้างหลัง โอ้ข้างหลังเขาไม่ชนเรา แต่เรานี่แหละจะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย เออ เบรกดีๆลูก เลี้ยวดีๆลูก เลี้ยวดีๆ ไม่เหวี่ยงเหวี่ยงนะ ไม่เหวี่ยงเหวี่ยง เอา smooth smooth สวยๆ โอเค เป๊ะ อ่ะ นิ่มค่ะ ไปค่ะ ผ่านนะคะ วันนี้มาสุดท้ายแล้วผ่าน ครูว่าผ่าน น้องพลอยก็รู้สึกได้ว่าตัวเองขับ โอเค ไปคนเดียวได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
<laughs>
แต่ว่าเดี๋ยวเปิดคลิปครู
ต้องได้
<laughs>
<laughs> ก็ดูคลิปครูเป็นกำลังใจ
ให้เหมือนมีเสียงอยู่ข้างล่าง
เออไม่เคย <laughs> น้องพลอยเนี่ยเขาบอกว่าเขาดูคลิปครูทั้งวันทั้งคืนเลยนะแบบว่า คือเปิดทิ้งไว้เลยอ่ะ ทำอะไรเขาก็เปิดฟังฟังเสียงครูที่อยู่ในคลิปอะไรอย่างเงี้ย เขาขับรถเขาก็เปิดเอาคลิปครูเปิดอยู่ข้างๆแล้วเขาขับไป <laughs> จนซึมซับ
ใช่
หลอนอยู่ในหัว <laughs> แต่ถ้าเกิดใครทำแบบนี้ขับรถได้ทุกคนเลยนะ ใช่ไหมพลอย
ใช่ค่ะ
จริงนะครูว่าถ้าเกิดใครทำแบบน้องพลอยอ่ะคือจริงจังกับการเรื่องเรื่องการหัดขับรถ แล้วก็ตั้งใจดูครูจริงๆอ่ะเป็นทุกคนค่ะ อย่าดูผ่านๆถ้าดูผ่านๆก็ได้ผ่านๆน้องพลอยนี่ดูแบบจริงจัง แล้วก็หลายคนที่ดูแบบจริงจัง พี่ที่ป่าสักน่ะ แกก็เปิดโอ้โหดูแบบแทนละครหลังข่าวเลยแกบอกแกไม่เคยดูละครเลยแกดูแต่คลิปครูเพ็ญ เออ ไม่รู้ว่าว่างเป็นดูอ่ะจะทำอะไรก็ดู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 ตลอดเลย ยิ่งคือไม่ดูละครเลยดูแต่คลิปของครูเพ็ญ เยอะที่ทำแบบนั้น นี่เข้าบ้านแล้วนะ ดูสิ ไปเมืองมานะคะ เมื่อกี้เราไปโลตัสกันมานะคะ ที่น้องถอยถอยอะโลตัส นี่น้องเข้าบ้านแล้วอ่ะ นี่นี่นี่เข้าบ้าน ว้าไงเลี้ยวตรงเลี้ยว smooth เลี้ยวสวย วันนี้คันเร่งไม่ค่อยเกินด้วยอ่ะ วันนี้ work สุดเลยค่ะ แต่ก็นั่นแหละถูกต้องแล้วครูถึงได้ให้เรียนสามวันอย่างน้อย ถ้าเรียนสองวันนี้ มันก็แค่รู้อ่ะ ทุกคนแหละ แค่รู้แต่ยังไม่เก่ง